ครับสวัสดีนักเรียนทุกคนและผู้ที่สนใจทุกๆท่านนะครับ มาพบกันเป็นประจำนะครับทาง YouTube ช่องคณิตคิดได้ม่วนๆกับครูกิตติเชษฐ์ สำหรับวันนี้ก็จะมานำเสนอนะครับในการเตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะครับ ก็จะเป็นข้อสอบคณิตศาสตร์นะครับในระดับชั้นม.4 ม.5 ม.6 สำหรับวันนี้ก็จะ มานำเสนอในเรื่องจำนวนจริงในชุดที่ 3 นะครับ ครับก่อนที่จะรับฟังรับชมแนวข้อสอบคณิตศาสตร์ในชุดนี้นะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับและกดติดตามนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในแนวข้อสอบในชุดต่อๆไปนะครับ และที่สำคัญนะครับถ้าหากชื่นชอบหรือเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูผู้จัดทำคลิปต่อไปนะครับ มาเริ่มข้อสอบข้อแรกกันเลยนะครับในจำนวนจริงชุดที่ 3 ครับ มาเริ่มกันเลยนะครับในข้อสอบข้อนี้นะครับกำหนดให้ S T U และ V เป็นจำนวนจริงซึ่ง S น้อยกว่า T และ U น้อยกว่า V พิจารณาข้อความต่อไปนี้นะครับกไก่ S ลบ U น้อยกว่า T ลบ V ขอไข่ S ลบ V น้อยกว่า T ลบ U ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องนะครับตัวเลือกที่1กไก่และขอไข่ถูกต้องนะครับ ตัวเลือกที่2กไก่เท่านั้นที่ถูกตัวเลือกที่3ข้อขอเท่านั้นที่ถูกต้อง ข้อ4ข้อกและข้อขอผิด จากโจทย์ประเภทอย่างนี้นะครับเราไม่ต้องไปมองตัวเลือกนะครับให้เราไปพิจารณาข้อความกกับขอว่าถูกหรือผิดทีนี้เป็นเรื่องของอสมการนะครับในการดำเนินการอสมการนะครับจะไม่มีการลบไม่มีการหารนะครับเพราะถ้าเป็นการลบเราจะต้องว่าบวกด้วยจำนวนลบถ้าเป็นการหารก็บอกว่าคูณด้วยเศษส่วนนั่นเอง มาพิจารณาข้อนี้กันเลยนะครับ เพราะตรงนี้ s น้อยกว่า t และ u น้อยกว่า v เราจะไปบอกว่า s ลบ u เลยไม่ได้นะครับ ถ้าเราต้องการจะลบ u นั้นเราต้องเปลี่ยนเครื่องหมาย u ให้เป็น ลบก่อนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นกอไก่นี้ทำไม่ได้นะครับการที่เราจะบอกว่า s น้อยกว่า t และ u น้อยกว่า v แล้วจับฝั่งซ้ายคือ s ลบ u แล้วจับฝั่งขวา t ลบ v นี่ทำไม่ได้นะครับทำไมถึงทำไม่ได้อย่างที่บอกไปแล้วนะครับการที่จะทำให้เป็นลบนั้นเราจะต้อง ทำโดยคูณนะครับคูณด้วยลบ1นะครับทั้งทางซ้ายและทางขวาของ u กับ v ครับเครื่องหมายอสมการก็เปลี่ยนครับเห็นไหมพอเอาลบ1คูณ u ก็ได้ลบ u เครื่องหมายอสมการก็เปลี่ยนจากน้อยกว่าเป็นมากกว่าจากนั้นเอาลบ1คูณ v ก็ได้ลบ v เพราะฉะนั้นเราจะได้ลบ u มากกว่าลบ v คราวนี้ เราก็จะทราบว่า ลบ v มันน้อยกว่าลบ u นั่นเอง ทีนี้อสมการอยู่ในรูปแบบเดียวกันครับแบบน้อยกว่า คือเรามี s น้อยกว่า t และก็มีลบ v น้อยกว่าลบ u แล้วเราจึงเอา s มาบวกกับลบ v ได้ครับตรงนี้ s บวกลบ v จะน้อยกว่า t บวกลบ u นั่นเอง ชัดเจนนะครับตรงนี้ การที่ s บวกลบ v มันก็จะได้เป็น s ลบ v โดยอัตโนมัตินะครับ ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้น s บวกลบ v มันก็คือ s ลบ v น้อยกว่า t บวกลบ u ก็หมายถึง t ลบ u นั่นเอง เพราะฉะนั้น ในตัวเลือกที่2นะครับ ขอไข่นะครับ ในตัวข้อความขอไข่ก็จะได้ s ลบ v น้อยกว่า t ลบ u นั้นเป็นข้อความที่ถูกต้อง ชัดเจนนะครับ วันนี้นำเสนอในเรื่องของการบวกเท่านั้นนะครับ เราต้องมาแปลงให้มันเป็นลบ u มากกว่าลบ v ก่อนแล้วถึงนำมาบวกกันครับ ในกรณีที่มันหารนะครับ ในข้อนี้ไม่ได้นำเสนอการหาร ถ้าเป็นหารเราต้องปรับให้อยู่ในรูปของเศษส่วนก่อน ก็คือเรามีถ้าเป็น u น้อยกว่า v แล้วก็บอกว่า 1 ส่วน u ก็จะมากกว่า 1 ส่วน v อย่างนี้ แล้วค่อยนำ s คูณกับ 1 ส่วน u ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเลือกที่ถูกต้องก็คือขอไข่เท่านั้นนะครับ ชัดเจนนะครับ ครับมาต่อในข้อสอบคณิตศาสตร์นะครับ ในข้อที่ 2 ของจำนวนจริงชุดที่ 3 กันต่อเลยนะครับ ครับมาดูโจทย์แนวข้อสอบข้อต่อไปเลยนะครับ ในวงเล็บค่าสมบูรณ์4 รูท 3ลบ5รูท2ลบด้วยค่าสมบูรณ์3รูท5ลบ5รูท2บวกด้วยค่าสมบูรณ์4รูท3ลบ3รูท5ทั้งหมดยกกำลัง2เท่ากับข้อใด ตัวเลือกที่ 1 ตอบ 0 ตัวเลือกที่ 2 ตอบ 180 ตัวเลือกที่ 3 ตอบ 192 และตัวเลือกที่ 4 คือ 200 นะครับ ในเรื่องค่าสมบูรณ์นะครับในการถอดค่าสมบูรณ์ เราต้องดูก่อนนะครับว่าในค่าสมบูรณ์นั้นมากกว่า 0 หรือน้อยกว่า 0 ถ้าในค่าสมบูรณ์นั้นมันมากกว่า 0 เราก็ถอดค่าสมบูรณ์ได้เลยใช่ไหมครับ แต่ถ้าในค่าสมบูรณ์นั้นมันเป็นค่าลบ เวลาถอดค่าสมบูรณ์เราต้องเติมจำนวนลบใส่ด้านหน้ามัน อย่างเช่นค่าสมบูรณ์ของ 8 แล้วก็ถอดได้เลยเท่ากับ 8 แต่ถ้าค่าสมบูรณ์ของลบ5เราก็เติมลบใส่หน้าลบ5เวลาถอดมันจะได้ลบ1คูณลบ5ก็ตอบบวก5อยู่ดีชัดเจนนะครับ มาพิจารณาตัวแรกนะครับ ค่าสมบูรณ์ของ4รูท3ลบ5รูท2นะครับ ทีนี้ถ้าหากเราจะไปแทน รูท3คือ 1.732 คูณที่ 4 และไปแทนรูท2คือ 1.414 แล้วคูณด้วย 5 แล้วจับมาลบกันจะทำให้ยุ่งยากและลำบากและเป็นค่าที่ไม่แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาจัดให้อยู่ในรูปรูทที่เปรียบเทียบกันได้ง่าย ตัวแรกครับ4รูท3แล้วก็คืนเข้าไปในรูทครับ4ก็เป็น4 4 16 แล้วค่อยไปคูณกับ3ได้รูท48 ชัดเจนนะครับ ทำนองเดียวกันนะครับ5รูท2ตัวหลังก็คืน5 5 25 เข้าไปในรูทคูณกับ2ก็จะได้รูท50เราจะพบว่ารูท48เป็นตัวตั้งลบด้วยรูท50เป็นตัวลบ ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบเพราะฉะนั้นในค่าสมบูรณ์เป็นค่าลบแน่นอนเห็นชัดไหมครับ เมื่อเป็นค่าลบเวลาถอดค่าสมบูรณ์นะครับ เราจะเติมลบใส่ด้านหน้ามันก็คือลบคูณลบก็จะตอบบวกเห็นไหมครับเพราะในวงเล็บคือ4รูท3ลบ5รูท2มันเป็นลบคูณกับลบ1ด้านหน้ามันก็เป็นบวกชัดเจนนะครับ ไปดูค่าสมบูรณ์ที่2ครับ3รูท5ลบ5รูท2ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราก็จะคืนรูป3รูท5นะครับ3 3เป็น9เอาเข้าไปในรูทก็เจอ5ก็ได้9 5 45ก็ได้รูท45ตัวหลัง5รูท2ก็เหมือนเดิมนะครับ5 5 25เข้าไปในรูทคูณกับ2ก็จะได้รูท50เป็นไงครับรูท45กับรูท50ตัวลบมากกว่าก็เป็นค่าลบที่อยู่ในค่าสมบูรณ์เวลาถอดออกมาก็จะเติมลบใส่ด้านหน้าของมันชัดเจนไหมครับ ทีนี้ไปดูค่าสมบูรณ์ตัวสุดท้ายครับ ค่าสมบูรณ์ของ4รูท3ลบ3รูท5ตัวแรก4 4 16ไปคูณ3ได้รูท48ตัวหลัง3เอาเข้าไปในรูทครับ3 3เป็น9 9 5 45ได้รูท45เราจะพบว่ารูท48มันมากกว่ารูท45เพราะฉะนั้นในค่าสมบูรณ์เป็นค่าบวกเวลาถอดออกมาก็จะเป็นค่าบวกไม่ต้องเติมลบใส่ด้านหน้าอย่างนี้ชัดเจนไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องถอดค่าสมบูรณ์อย่างนี้ก่อนนะครับ เพื่อความเข้าใจมาตัวแรกเลยนะครับ ก็คือลบในวงเล็บ4รูท3ลบ5รูท2ลบด้วยค่าสมบูรณ์ตัวที่2นะครับก็คือ ลบด้วยลบในวงเล็บ3รูท5ลบ5รูท2ชัดเจนนะครับชุดสุดท้ายถอดได้เลยนะครับคงที่ ทีนี้เราก็มาคำนวณนะครับลบอยู่ด้านหน้าก็คือลบ1นั่นเองคูณเข้าไปครับในวงเล็บแรกลบ1คูณ4รูท3ได้ลบ4รูท3ลบคูณลบ5รูท2ได้บวก5รูท2ทีนี้ดูชุดกลางนะครับลบคูณลบนะครับตรงนี้จะเป็นบวกนะครับเมื่อเป็นบวกก็จะได้ในวงเล็บ3รูท5ลบ5รูท2คงเดิมเลยนะครับ ชุดสุดท้ายครับ หน้าวงเล็บเป็นบวกก็คงเดิมชัดเจนนะครับทีนี้ถ้าหน้าวงเล็บเป็นบวกมันก็เปรียบเสมือนถอดวงเล็บแล้วนั่นเองนะครับก็จะได้ลบ4รูท3บวก4รูท3เป็น0ครับ5รูท2ลบ5รูท2ก็เป็น0ครับ3รูท5ลบ3รูท5ก็เป็น0แสดงว่าในวงเล็บก็คือ0ทั้งหมดยกกำลัง2ก็ได้0ก็ตรงกับตัวเลือกที่1เป็นไงบ้างครับชัดเจนนะครับในเรื่องของการถอดค่าสมบูรณ์ ครับมาต่อแนวข้อสอบคณิตศาสตร์นะครับในข้อที่3ของจำนวนจริงชุดที่3กันต่อครับ ครับมาดูแนวข้อสอบข้อต่อไปเลยนะครับกำหนดให้ x บวก1และ x ลบ1เป็นตัวประกอบของพหุนาม px เท่ากับ 3x กำลัง3บวก x กำลัง2ลบ ax บวก b เมื่อ ab เป็นค่าคงตัวเศษเหลือที่ได้จากการหาร px ด้วย x ลบ a ลบ b เท่ากับข้อใดต่อไปนี้ตัวเลือกที่1 15 ตัวเลือกที่2 17 ตัวเลือกที่3 19และตัวเลือกที่4 21มาทบทวนเรื่องของทฤษฎีเศษเหลือกันนะครับ การที่ x ลบ c นะครับคือตัวหารนี่มันเป็นตัวประกอบของ px เศษเหลือก็คือ pc และ pc เป็น0ด้วยนะครับเพราะว่าหารที่ลงตัวนั่นเองมันถึงจะเป็นตัวประกอบใช่ไหมครับตอนนี้ เรามี x บวก1ครับตัวแรกเป็นตัวประกอบของพหุนามเพราะฉะนั้น ไอ้เจ้า x บวก1ตัวนี้เราต้องมาแปลงเป็น x ลบ4มันก็คือ x ลบด้วยลบ1เพราะฉะนั้น c ก็คือลบ1นั่นเองใช่ไหมครับ เมื่อ c เป็นลบ1ก็ได้ pc เท่ากับ p ลบ1คือเศษ นะครับและเป็น0ด้วยนะครับเราก็จะแทน p ลบ1ลงใน px ครับก็หมายความว่ามี x ที่ไหนเราจะเปลี่ยนไปเป็นลบ1ที่นั่นนะครับตัวแรกนะครับ3คูณ x ยกกำลัง3ก็คือลบ1ยกกำลัง3ลบ1กำลัง3ได้ลบนะครับก็คือลบ1คูณ3ได้ลบ3บวกด้วย x กำลัง2ก็คือลบ1ยกกำลัง2ลบ1ยกกำลังเลขคู่ตอบบวกนะครับก็ตอบบวก1ลบ ax ก็คือลบ a คูณลบ1ก็ได้บวก a ตามด้วยบวก b อย่างนี้ชัดเจนนะครับจากนั้นคำนวณนะครับลบ3บวก1ก็จะได้ลบ2บวก a บวก b ก็จะเท่ากับ0เพราะว่าเศษเป็น0ชัดเจนนะครับนี่ก็จะได้สมการเส้นที่แรกนะครับจากตัวประกอบแรกทีนี้ดูตัวประกอบอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ x ลบ1 x ลบ1ก็จะ ตรงกับ x ลบ4พอดีเพราะ c ก็คือ1ครับคราวนี้เพราะ pc ก็คือ p1 เราก็จะแทน p1 ลงใน px เปลี่ยน x เป็น1นั่นเองนะครับชุดแรก3คูณ x กำลัง3คือ1กำลัง3ได้1คูณ3ได้3บวกกำลัง2ก็คือบวกด้วย1กำลัง2ได้1ลบ ax ก็คือลบ a คูณ1ก็ได้ลบ a ตามด้วยบวก b จัดรูปให้สวยครับ3บวก1เป็น4ครับลบ a ลบ3บวก1เป็น4ลบ a บวกด้วย b นะครับเศษก็จะเป็น0เพราะเป็นตัวประกอบเหมือนกันทีนี้สมการ2เส้นนี้เราจะมี a กับลบ a ตรงข้ามกันก็จะจับมาบวกกัน ไปพิจารณาการแก้สมการเลยครับ ครับจากสมการที่เราได้นะครับลบ2บวก a บวก b เท่ากับ0อีกเส้นหนึ่งคือ4ลบ a บวก b เท่ากับ0จากนั้น2เส้นนี้เรานำมาบวกกันเลยนะครับลบ2บวก4ครับค่าคงที่วางให้ตรงกันนี้บวกกันเลยนะครับได้2 a บวกลบ a เป็น0 b บวก b เป็น 2b ฝั่งขวา0บวก0ได้0ชัดเจนนะครับแก้สมการครับก็จะได้ b เท่ากับลบ1ชัดเจนนะครับจากนั้นแทนค่า b เท่ากับลบ1ลงในสมการ2เส้นนี้เลือกเอาเส้นที่ง่ายที่สุดนะครับเส้นไหนก็ได้นะครับแทนในเส้นบนก็แล้วกันนะครับ b เป็นลบ1ลบ1บวกลบ2เป็นลบ3ก็แก้สมการได้ a เท่ากับ3ชัดเจนนะครับจากนั้นเรามี px คือ 3x กำลัง3บวก x กำลัง2ลบ ax บวก b หารด้วย x ลบ a ลบ b ก็แทน a เป็น3ก็ได้ x ลบ3ลบด้วย b ก็คือลบด้วยลบ1ก็เป็นบวก1ลบ3บวก1ได้ลบ2สรุปแล้วตัวหารก็คือ x ลบ2นั่นเอง เพราะ px หารด้วย x ลบ2ก็คือ x ลบ4เศษก็คืออะไรครับ pc หรือ p2 อีกแล้วนะครับเพราะก็แทน p2 ลงใน px ครับ มี x ตรงไหนเปลี่ยนไปเป็น2ตรงนั้นนะครับชุดแรก 3x ยกกำลัง3ก็จะแทนด้วย2ยกกำลัง3เป็น8 8 3เท่าไหร่ครับ24ครับ ตัวแรกชัดเจนนะครับตัวชุดต่อมาบวกด้วย x กำลัง2ก็คือ2ยกกำลัง2ลบ ax ก็คือ a เป็น3ก็ได้ลบในวงเล็บ3 x ก็คือ2บวกด้วย b ก็คือลบ1ชัดเจนนะครับชุดแรก2ยกกำลัง3เป็น8 8 3 24ครับบวก2กำลัง2เป็น4ลบ3คูณ2ได้ลบ6ตามด้วยบวก1คูณลบ1ก็คือลบ1 24บวก4เป็น28ครับลบออก6เหลือ22ลบออก1ก็จะเหลือ21ชัดเจนนะครับเพราะเศษเหลือจากการหารด้วย x ลบ a ลบ b ก็คือ21นั่นเองไปพิจารณาคำตอบนะครับ ครับจากโจทย์เมื่อเราทราบนะครับตัวประกอบนะครับมาสรุปกันอีกทีนึงนะครับนี่คือ x บวก1เป็นตัวประกอบใช่ไหมครับเราก็จะได้ตัวหารก็คือใครครับ x ลบด้วยลบ1 c ก็คือลบ1นั่นเองก็แทนลงใน px ใช่ไหมครับก็จะเป็นสมการแรก ทีนี้อีกตัวหนึ่งก็คือ x ลบ c เท่ากับ x ลบ1 c ก็คือ1เพราะฉะนั้นก็แทน p 1ลงใน px อีกก็เป็นสมการ2เส้นแก้ตัวแปร a กับตัวแปร b ออกมาจากนั้นเราก็จะแทนค่า a ค่า b ลงในตัวหาร x ลบ a ลบ b อย่างนี้ชัดเจนนะครับ เนี่ยจากสรุปวรรคสุดท้ายนะครับลองมาสรุปอีกทีหนึ่ง px หารด้วย x ลบ a ลบ b ก็คือ x ลบ2เราก็ได้เศษเหลือก็คือ p 2ชัดเจนนะครับตัวหารคือ x ลบ2เศษเหลือคือ p 2ทันทีตรงนี้ชัดเจนครับเอามาจากตรงนี้แหละฮะ x ลบ2นี่แหละคือ c คือ2ก็ได้ pc คือ p 2ชัดเจนนะครับก็แทนลงไป มี x ตรงไหนก็เปลี่ยนไปเป็น2ตรงนั้นชัดเจนนะครับ ชุดแรก2กำลัง3คูณ3ด้วย8 3 24 2กำลัง2เป็น4 3 2เป็น6ได้ลบ6ลบ1สรุปนะครับ คำตอบเศษเหลือก็คือ21ก็จะตรงกับข้อ4ชัดเจนนะครับในเรื่องเศษเหลือ ก็ให้น้องๆทบทวนอีกทีนึงนะครับจะได้แม่นยำยิ่งขึ้นครับ ครับมาต่อแนวข้อสอบคณิตศาสตร์ในข้อที่4นะครับในจำนวนจริงชุดที่3กันต่อครับ ครับกำหนดให้ A เป็นเซตคำตอบของอสมการ3ลบ x ทั้งหมดส่วนด้วย x บวก2มากกว่าหรือเท่ากับ0และ b เป็นเซตคำตอบของอสมการ ในค่าสมบูรณ์นะครับ1ส่วน2ลบ x ส่วน2น้อยกว่าหรือเท่ากับ1แล้วในวงเล็บ a ลบ b ทั้งหมดพามเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ ให้ตัวเลือกมา4ตัวเลือกนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ มีสมการอยู่2อสมการนะครับมีอสมการ2อสมการคือคำตอบของ a กับ b ถ้าเราไปสุ่มแทนนะครับตัวเลือกลบ2กับลบ1เราก็จะสุ่มแทนทั้ง a และ b นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะแนะนำการแก้อสมการนะครับ ครับมาดูคำตอบแรกนะครับ A จะหาได้จากอสมการแรก3ลบ x ทั้งหมดส่วนด้วย x บวก2มากกว่าหรือเท่ากับ0นะครับตรงนี้ก็กำจัดตัวหารนะครับคือ x บวก2ก็นำมายกกำลัง2และคูณทั้งทางซ้ายทางขวายกกำลัง2นี้เพื่อไม่ให้เครื่องหมายอสมการมันเปลี่ยนนั่นเองดูฝั่งซ้ายมือครับ x บวก2ไปตัดกับ x บวก2ที่ยกกำลัง2ก็จะเหลือ1ตัวในตัวเศษใช่ไหมครับและคูณกับ3ลบ x ฝั่งขวาครับใครคูณ0ก็ได้0ระวังนะครับตัวหารตอบไม่ได้นะครับ x บวก2ไม่เท่ากับ0เพราะฉะนั้นเงื่อนไข x ไม่เท่ากับลบ2ครับ ดูในวงเล็บหลังนะครับ3ลบ x ตรงนี้ตัวแปรเป็นลบไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องคูณด้วยลบ1นะครับนี่คือเหตุผลว่าทำไมต้องคูณด้วยลบ1เพราะในวงเล็บ3ลบ x ตรงนี้ตัวแปร x เป็นลบไม่ได้นะครับเมื่อลบ1คูณทางซ้ายลบ1ก็ต้องคูณทางขวาจากนั้นอสมการก็จะเปลี่ยนจากมากกว่าหรือเท่ากับ0เป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับ0ครับลบ1คูณในวงเล็บหลังเลยนะครับลบ1คูณ3ได้ลบ3ลบ1คูณลบ x ได้บวก x ก็คือ x ลบ3นั่นเอง ก็คูณกับ x บวก2น้อยกว่าหรือเท่ากับ0นะครับอย่างเงื่อนไขเดิมนะครับ x ไม่เท่ากับลบ2ตรงนี้เป็นอสมการนะครับยังตอบไม่ได้เพราะฉะนั้นเราจะเรียกว่าค่าที่นำมาใช้ตอบโดยคิดจากแต่ละวงเล็บเป็น0นะครับคือ x บวก2เป็น0 x ก็คือลบ2 x ลบ3เป็น0 x ก็คือ3ตรงนี้อสมการมันน้อยกว่าหรือเท่ากับ0ตรงนี้อยากจะให้น้องๆคุ้นและตอบเลยนะครับมันมี2ตัวนะครับคือค่ามากกับค่าน้อยเพราะฉะนั้นให้เอา x เข้าตรงกลาง x มันก็จะมากกว่าค่าน้อย และก็จะน้อยกว่าค่ามากทีนี้มันมีเท่ากับก็อ่านตามอสมการเลยนะครับคือ x มากกว่าลบ2และ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ3ทำไมไม่เท่ากับลบ2เพราะยกเว้นไว้เราก็ไม่มีเท่ากับนั่นเองชัดเจนนะครับ หรือถ้าเรายังไม่คล่องนะครับเราก็มาเขียนเป็นกราฟนะครับเนี่ยลบ2อยู่ทางซ้าย3อยู่ทางขวาจากนั้นเราจะมาร์กช่องบวกไว้ทางขวามือสุดตามด้วยช่องลบตามด้วยช่องบวกนะครับ จากนั้น อสมการมันน้อยกว่าหรือเท่ากับ0เราก็เลือกตอบช่องลบ โดยเปิดลบ2เพราะมันเงื่อนไขปิด3นะครับเพราะมีเครื่องหมายเท่ากับลากกราฟเชื่อมลบ2กับ3สรุปกราฟก็จะอ่านตรงกันนะครับคือ x มากกว่าลบ2และ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ3นั่นเองเพราะถ้าเราแม่นแล้วเราไม่ต้องเขียนกราฟก็ได้นะครับแต่ถ้ายังไม่คล่องก็ฝึกกราฟไปก่อนนะครับ หรือจะเขียนเป็นช่วงนะครับ a ก็คือเปิดลบ2ถึงปิด3ก็ได้ ครับเมื่อเราได้คำตอบของ A แล้วไปดูคำตอบของ B บ้างนะครับจาก อสมการค่าสมบูรณ์ครับ ค่าสมบูรณ์ของ1ส่วน2ลบ x ส่วน2น้อยกว่าหรือเท่ากับ1ตรงนี้เราจัดรูปก่อนก็ได้นะครับส่วนเท่ากันแล้วก็นำเศษลบกันเลยครับ1ลบ x ทั้งหมดส่วนที่2นะครับจากนั้นเราจะพบว่าตัวหารเป็นตัวเลขโดดๆเป็น2ตรงนี้คูณไขว้ไปเลยนะครับจะได้1ค่าสมบูรณ์ของ1ลบ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ2เพราะว่าการคูณไขว้ด้วยค่าบวกไม่เครื่องหมายอสมการไม่เปลี่ยนนั่นเองนะครับ ตอนนี้ค่าสมบูรณ์อยู่ในรูปน้อยกว่าครับจำได้ไหมครับก็จะเอา1ลบ x ไว้ตรงกลางนะครับและจะมากกว่าหรือเท่ากับลบ2และ1ลบ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ2อย่างนี้นี่คือรูปค่าสมบูรณ์ที่น้อยกว่าชัดเจนนะครับ จากนั้นแก้อสมการครับนำ1ลบตลอดนะครับลบ2ลบ1ได้ลบ3ตรงกลางครับ1ลบ1ได้0ก็จะเหลือลบ x ฝั่งขวาครับ2ลบ1เหลือ1ทีนี้ตรงกลางมันเป็นลบ x เราก็กำจัดค่าลบโดยนำลบ1คูณตลอดลบ1คูณลบ3ได้3เครื่องหมายอสมการเปลี่ยนครับเมื่อคูณด้วยค่าลบ ก็จะเปลี่ยนจากน้อยกว่าหรือเท่ากับเป็นมากกว่าหรือเท่ากับลบ1คูณลบ x ได้ x ชัดเจนนะครับลบคูณลบเป็นบวกเครื่องหมายอสมการก็จะเปลี่ยนจากน้อยกว่าหรือเท่ากับเป็นมากกว่าหรือเท่ากับ ลบ1คูณ1ได้ใครครับก็จะได้ลบ1ชัดเจนนะครับทีนี้มันไม่คุ้นใช่ไหมครับตรงนี้เราปรับใหม่ได้เป็น x มากกว่าหรือเท่ากับลบ1และ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ3ก็จะตรงกับคำตอบคือปิดลบ1ถึงปิด3นั่นเองชัดเจนนะครับ ครับเมื่อเราได้เซตคำตอบของ A กับเซตคำตอบของ B แล้วเราจะไปหาในวงเล็บ A ลบ B พามนะครับ A ลบ B ทั้งหมดพามนี่ก็หมายความว่าไม่เอา A ลบ B แต่ก็ต้องอยู่ใน U นะครับก็แทนด้วย U ลบในวงเล็บ A ลบ B ก็ได้นะครับ ถ้าหากเราแทนด้วยเอกภพสัมพัทธ์ U ลบด้วยเซตของในวงเล็บ A ลบด้วย B ก็แทน A ด้วยเปิดลบ2ถึงปิด3ลบด้วยเซต B ก็คือปิดลบ1ถึงปิด3อย่างนี้มันจะพิจารณายากนะครับก็จะนำเสนอด้วยเส้นจำนวนอย่างนี้นะครับ ก็จะเกี่ยวพันกับค่าลบ2ลบ1และก็3นะครับ ไปดูก่อนนะครับในเซต A ก็คือ เปิดลบ2ถึงปิด3นะครับนี่คือเซต A ไปดูเซต B ครับ ก็คือปิดลบ1ถึงปิด3อย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวแรกเราจะไปหา A ลบ B ก่อนนะครับ A ลบ B ก็หมายความว่าอยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B ก็จะเปิดลบ2มาจนถึงเปิดลบ1นะครับ เพราะว่าลบ1นี้ B อยู่ใน B แล้วเพราะฉะนั้นเราจะเอาอยู่ใน A ไม่อยู่ใน B เพราะฉะนั้น เปิดลบ1ถึงเปิดลบโทษนะเปิดลบ2ถึงเปิดลบ1นี่ก็คือ A ลบ B นะครับแต่ที่เราต้องการคือ A ลบ B ทั้งหมดพามหมายความว่าหา A ลบ B ได้ก็ไม่เอานะครับที่ไม่ใช่ A ลบ B คือใครก็จะเป็นปิดลบ2แล้วก็ปิดลบ1นะปิดลบ1วิ่งไปทางขวาปิดลบ2ก็จะวิ่งไปทางซ้ายเห็นชัดไหมครับคือจะไม่เอา A ลบ B นั่นเองนี่ก็คือกราฟคำตอบของ A ลบ B ทั้งหมดพามนั่นเองนะครับอ่านกราฟทางซ้ายก็คือ x น้อยกว่าหรือเท่ากับลบ2กราฟทางขวาก็คือ x มากกว่าหรือเท่ากับลบ1กราฟมี2คำตอบจะเชื่อมด้วยคำว่าหรือ ตรงกับคำว่ายูเนียนนั่นเองนะครับก็คือเปิดอนันต์ทางซ้ายถึงปิดลบ2ยูเนียนกับปิดลบ1ถึงเปิดอนันต์ทางขวาครับนี่คือเซตคำตอบของในวงเล็บ A ลบ3ครับ ไปพิจารณาคำตอบในตัวเลือกกันเลยครับ ครับจากโจทย์นะครับกำหนดเซต A เซต B มาให้แล้วให้หาในวงเล็บ A ลบ B ทั้งหมดพามซึ่งเราได้คำตอบแล้วก็คือเปิดอนันต์ทางซ้ายถึงปิดลบ2ยูเนียนกับปิดลบ1ถึงเปิดอนันต์ทางขวา ก็จะตรงกับตัวเลือกที่4พอดีเห็นชัดไหมครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับที่เคยแนะนำไว้แล้วคือเราจะนำข้อต่อของแต่ละช่วงไปแทนนะครับแต่ในกรณีนี้มันมี2เซตต้องแทนทั้ง2เซตนะครับ ซึ่งมันก็อาจจะดูยุ่งยากนะครับฉะนั้นเราก็แก้ สมการดีกว่านะครับเนื่องจากว่ามันสมการก็ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะครับ ครับมาต่อแนวข้อสอบคณิตศาสตร์ในข้อที่5ของเรื่องจำนวนจริงในชุดที่3กันต่อครับ ครับมาดูโจทย์ปัญหาในข้อนี้กันเลยนะครับเซตคำตอบของสมการในวงเล็บ square root ค่าสมบูรณ์ x ทั้งหมดยกกำลัง x ยกกำลัง2เท่ากับ x ยกกำลัง3นะครับตรงนี้มาหมดเลยนะครับทั้งรูททั้งค่าสมบูรณ์ทั้งเลขยกกำลังนะครับเป็นสับเซตของเซตในข้อใดต่อไปนี้ตัวเลือกที่1ปิด0ถึงปิด3ตัวเลือกที่2ปิด2ถึงปิด4ตัวเลือกที่3ปิดลบ3ถึงปิดลบ2ยูเนียนกับปิด2ถึงปิด3ตัวเลือกที่4ปิดลบ2ถึงปิดลบ1ยูเนียนปิด1ถึงปิด2ครับ เราจะพบว่าสมการนะฮะมันมีรูปค่าสมบูรณ์อยู่มันจึงมี2กรณีนะครับในการถอดค่าสมบูรณ์จำได้ไหมครับกรณีที่1จำนวนที่อยู่ในค่าสมบูรณ์นั้นมากกว่าหรือเท่ากับ0ตอนนี้มี x ตัวเดียวครับก็คือ x มากกว่าหรือเท่ากับ0เวลาถอดออกมาแล้วมันจะหลุดเลยนะครับอีกกรณีหนึ่งก็คือกรณีที่จำนวนที่อยู่ในค่าสมบูรณ์ตอนนี้มันคือ x ตัวเดียว ก็จะได้ x น้อยกว่า0เวลาถอดออกมาแล้วเราต้องเติมลบใส่ด้านหน้านั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะแก้สมการ2กรณีครับ ครับมาพิจารณากรณีที่1ก่อนนะครับคือกรณีที่จำนวนที่อยู่ในค่าสมบูรณ์นั้นเป็นค่าบวก ก็คือ x มากกว่าหรือเท่ากับ0นั่นเองนะครับเพราะจากโจทย์ตรงนี้เราก็ถอดค่าสมบูรณ์ออกได้เลยนะครับเพราะเป็น x เป็นค่าบวกใช่ไหมครับ ตรงนี้เราจะพบว่ามันอยู่ในรูป root x ทั้งหมดยกกำลัง x กำลัง2เท่ากับ x ยกกำลัง3นะครับเราก็ต้องปรับมาให้เป็นฐานเหมือนกันทำยังไงครับง่ายที่สุดครับยกกำลัง2เลยครับเพื่อที่รูทมันจะได้หายไปใช่ไหมครับ ก็จะได้ ฝั่งซ้ายครับยกกำลัง2แล้วรูทหายไปก็จะเหลือฐานเป็น x ทั้งหมดยกกำลัง x ยกกำลัง2ฝั่งขวาครับ x ยกกำลัง3ทั้งหมดยกกำลัง2เอาเลขชี้กำลังคูณกันครับ3 2เป็น6ชัดเจนนะครับฐานเหมือนกันแล้วใช่ไหมครับตรงนี้สรุปได้ว่า เลขชี้กำลังเท่ากันครับนั่นก็คือ x ยกกำลัง2เท่ากับ6ทีนี้ ถ้าหากฐาน x มันเป็น1ล่ะ1ยกกำลังเท่าไหร่มันก็จะได้1สรุป x ก็เป็น1ได้ด้วยอีกตัวหนึ่งนั่นเองนะครับตรงนี้เป็นเงื่อนไขเพิ่มเติมนะครับเพราะ x เท่ากับ1ก็อยู่ในกรณีที่1คือ x มากกว่าหรือเท่ากับ0นั่นเอง ไปแก้ สมการครับ x กำลัง2เท่ากับ6นั่นก็คือ x เท่ากับบวกลบรูท6แต่เขาบอกว่า x ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0เพราะก็เหลือ x เท่ากับรูท6ตัวเดียวกับคำตอบ x คือ1ครับ ได้2คำตอบแล้วนะครับรูท6กับ1ทีนี้ไปดูกรณีที่2คือกรณีที่ x น้อยกว่า0เพราะจากโจทย์ตรงนี้ ค่าสัมบูรณ์ของ x เวลาถอดออกมามันก็จะได้ภายในรูทเป็นลบ x ใช่ไหมครับเพราะภายในรูทเป็นค่าลบไม่ได้เป็นเท็จไม่มีคำตอบนั่นเองจำได้ไหมครับ อย่างเช่นในรูทเป็น square root ลบ2ก็เป็นเท็จ square root ลบ5อย่างนี้เห็นไหมครับก็เป็นเท็จก็ถือว่าไม่มีคำตอบนั่นเองในกรณีที่2สรุปเซตคำตอบมี2ตัวครับในกรณีที่1ก็คือตอบ1กับรูท6นั่นเองไปพิจารณาคำตอบเลยนะครับ ครับจากโจทย์นะครับ เขาบอกว่าเป็นสับเซตของเซตในข้อใดนะครับคำตอบที่หาได้นะครับคำตอบที่หาได้มีใครครับก็มี2ตัวครับคือ1กับรูท6ไปดูว่า1อยู่ในตัวเลือกไหนบ้างนะครับ1อยู่ในตัวเลือก1ได้ตัวเลือก2ไม่มี1มันตัวเลือก2ก็ผิดตัวเลือก3ไม่มี1ตัวเลือก4มี1นะครับทีนี้ก็จะเหลือรูท6นะครับ รูท6ก็จะมีค่า2นิดๆนะครับ เพราะฉะนั้น ตัวเลือกที่4ไม่มี2นะรูท6ไม่ได้อยู่นะครับเพราะรูท6มันมากกว่ารูทมากกว่า2นั่นเองชัดเจนนะครับมันก็เหลือตัวเลือกเดียวก็คือ1ชัดเจนนะครับ ครับเป็นไงบ้างครับแนวข้อสอบในวันนี้ก็คงจะทำให้น้องๆมีประสบการณ์นะครับในการนำไปใช้แก้ปัญหาทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับถ้าหากเห็นว่ามีประโยชน์หรือชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูผู้จัดทำคลิปในโอกาสต่อๆไปนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับ ในจริงชุดที่4คือ EP 4 ในตอนต่อไปครับ ครับก่อนจากกันก็เหมือนเดิมนะครับขอฝากคำคมไว้คิดได้และลงมือทำแล้วเราจะเก่งขึ้นนะครับก็สามารถดูเรื่องต่อไปได้เลยนะครับข้อสอบคณิตศาสตร์เข้ามหาวิทยาลัยในเรื่องจำนวนจริงชุดที่4หรือเรื่องที่สนใจทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ